ค่ะ
ปัญหาคือการงานการเงินแท้งเด็กสองคน
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นพระครับผม
สังขาร
การงานไม่ดีการเงินไม่ดี
โรคภัยในตัวด้วย
โรคภัยในตัวด้วย
สุขภาพไม่ดี
แท้งเด็กสองรายครับ
เกิดจากเด็กสองรายที่ได้เห็นที่ได้ทำที่ได้รู้เลย อันนี้ เฉพาะเด็กหรือเปล่าที่ส่งผลท่านเทวดา
ถ้ามีเด็กนั่นเลยท่านหนอ คงไม่ต้องท้อคอยถามนั่นแหละเอยถ้ามีเด็กก็ส่งผลกันทุกคน ให้เจ็บจนให้รู้นั่นแหละหนา
ทั้งเจ็บทั้งจนทั้งมีปัญหาตามนี้เลย เด็กสองคนเองใช่ไหม
ครับ
แล้วจะเคลียร์ไหม จะแก้ให้ไปเลย จบจบไป
ให้เด็กไปเกิดเลยนะท่าน
ค่ะ
นั่นแหละหนอสามสิบวันนั่นแหละเอย
อ่า เด็กสองคน อันนี้ไปทำมาเลยใช่ไหม วันนี้ไปทำมาเลยใช่ไหม
คนคน
เอาออกใช่ไหม
คนแรกทำ
คนแรกทำ
คนแรก
คนที่สองธรรมชาติ
ค่ะ คนที่สองนี่ท้องนอกมดลูก
อ่า ก็ถือว่า
คนแรกนี่โดนบังคับให้ไปเอาออก
คนแรกโดนบังคับให้ไปเอาออก
แฟนบังคับหรือว่า
ใครบังคับ
แม่
แม่เขาแม่เขาครับ
พ่อแม่ แม่ตัวเองบังคับ อ่าถือว่าถือว่าสองคนนี้ เราไม่มีเจตนาจะไปทำเขาเลยใช่ไหม
หนูไม่ได้มีเจตนา
แต่อยู่ในฐานะที่
ทำอะไรไม่ได้
ต้องต้องทำตามคนอื่นที่เขามีอำนาจมากกว่า เออนั่นแหละ
นั่นแหละท่านเอ๋ย เด็กนั่นเลยอยู่เกาะติดกันเด็กนั่นหนอไปไหมไม่ได้ท่าน
ใช่
อยู่ด้วยกันนั่นแหละให้เห็นเอ๋ย
เธอปวดเมื่อยตอนไหนบ้าง
ตั้งแต่ไหล่
ขี่หัวขี่คอเลยเหรอเด็ก
ถึงเท้าเลย
ใช่เลยท่านเอ๋ย ก็อยู่เลยด้วยนั่นแหละนะ และจะให้หนูไปที่ไหนครานั่นแหละนะอยู่ด้วยกันตลอดเอ๋ย
อ่ะก็มีแต่เจ็บภายนอกไม่เจ็บไส้เจ็บพุงอะไรข้างในใช่ไหม เจ็บด้วยป่ะ
หายใจ
มีบ้างครับ หายใจ
หายใจแน่น
หายใจแน่นมากครับ แน่น
หายใจแน่น
หายใจได้แค่ครึ่งเดียว
หายใจได้ครึ่งเดียวครับ
อ้าว
ไม่ไม่เคยลงถึงท้องเลยหายใจ
ไม่ถึงท้องเลยครับ
ก็เกี่ยวกับเด็กแน่นอนใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ส่งสัญญาณเลยนั่นแหละหนอ ให้เจ้าเจ็บปวดคอ นี่แหละหนอจะได้นึกถึงกัน
อ่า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 พร้อมส่งไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมจะจ่ายไปเลย ขอโทษขออะไร ขอสำนึกผิดแล้วก็
อโหสิกรรม
ชดใช้กันไปเลย
งั้นรู้ไหมเล่าเจ้าเอ๋ย หญิงหรือชายกันเลยเล่าหนอ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เพราะเพราะไม่รู้เพราะว่ายังเด็กน้อยมากอืม
ไม่รู้ครับ
ยังเป็นไส้ค่ะ
ยังไม่เห็นสัญลักษณ์อะไรที่แน่นอน
มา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 
อ่า เธอเป็นหญิงเป็นชายว่ามา ชาย หญิง
เป็นชายครับ
คนโตเหรอ
ครับ
โอเคหนึ่งชาย ตามด้วยอะไร
ตามด้วยหญิงครับ
หนึ่งหญิง อ่าหนึ่งชายหนึ่งหญิงทำให้เขาเจ็บเขาปวดเขาเมื่อยเปล่า รู้ตัวไหมหรือไม่รู้ตัว
หลวงตาก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็แค่ว่าก่อกันไปก่อกันมา
ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้น
หนูก็ไม่รู้จะไปไหนก็อยู่ด้วยกันเป็นแม่ลูกกันแล้วก็เป็นสิสัญญาที่เขาทำไว้อะหลวงตา
โอเค โอเค คือไม่มีเจตนาทำให้เจ็บปวดเมื่อย
ครับ
แต่เป็นพลังงานที่เข้าไปเองใช่ไหม
ครับ
อ่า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 พร้อมเกิดหรือยัง
ไปเกิดได้เหรอครับ
ไปเกิดได้เด็กนี่แหละเขาตั้งใจจะมาให้ไปเกิดเลย
ไปครับ
ดีมาก ชื่ออะไรลูกชาย
ไปเกิดตรงไหนครับ
ไปเกิดในที่เขาอยากจะไปเกิดน่ะ
อยากไปเกิดที่ไหน
อืม
แม่ทำบุญตั้งเยอะ
นี่แหละเขาตั้งใจปฏิบัติ เธอก็อธิษฐานไปเลย อยากจะไปเกิดตรงไหนเดี๋ยวก็ส่งมาให้เธอไปเกิด เธอชื่ออะไร
ชื่อก้องล่าครับ
กล้องล่า
ก้องล่า เป็นชายก้องล่า หญิงล่ะลูก
หญิงเหรอครับ เป็นน้องครับ น้องผมมันน่ารัก
ชื่ออะไร
ชื่อน้องดา
น้องดา
ดวงตา
น้องดาครับ
น้องดาครับ
น้องดา
น้องดา
ก็น้องดา
ก็น้องดา
เออ ก็ดีละอย่างเดียว
น้องดาอย่างเดียว
เออ อ่า กินอะไรเลยลูก
อาหารครับ
กินหลวงตาอยากกินเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายสปาเกตตี้หน่อยอะหลวงตา
อ้าว
อืม แล้วก็ไส้กรอกที่มันมีชีสนะหลวงตา
บอกรายการไปเลย
เนี่ยนั่นแหละที่บอกรายการเนี่ย
เออ
เออ
พอยัง
ยังไม่พอ
ไส้กรอกมีชีส
อ้าว บอกไป
ใช่ไส้กรอกมีชีสนะ
อะไรอีกจ๊ะ
อืมเฟรนช์ฟราย
จ้ะ
เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลา
อืม
อ่า บอกไป
banana สปาเกตตี้ banana
อืม
รู้สึกว่าผมยาวเลยนะหลวงตา
เดี๋ยวก่อนกินก่อนเนี่ย
เอาไกรตัด อ๋อ
กินให้ไม่เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งตัว
เอาผมมันแยงหูก็เลยอยากจะเอากรรไกรตัดผมหน่อย
อ่าเดี๋ยวก่อนกินให้เรียบร้อยรู้เรื่องหรือเปล่าเขาสั่งกินเนี่ย
รู้นะพี่นะ
จัดให้ได้เปล่า
นี่นะเบอร์เกอร์ไก่ปลาสปาเกตตี้เฟรนช์ฟรายไส้กรอกชีสอืม
อ่า
ใช่ก็เหมือนเด็กทั่วไปที่กินแต่ข้าวขาหมูก็ชอบนะหลวงตา
ข้าวขาหมู
แล้วก็
แต่ไม่เอาหนังนะเอาแต่เนื้ออร่อยหน่อยเออข้าวมันไก่ก็กินได้
เอาเดี๋ยวเนื้ออ่าอ่าอ่า
โอ้เหมือนเขากินเลยฮะ
เหรอเธอชอบ
เหมือนเป๊ะเลยฮะ
แบบนี้เลยเหรอ
พวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรเงี้ยพวก
อืม อื
เบอร์เกอร์ปลาเนี่ยก็
เออ
เหรอ
คือเวลาหนูขับรถไปต่างจังหวัดอะ
เวลาเขาขับรถไปต่างจังหวัดเขาจะซื้อพวกนี้กินนะประจำ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีเวลา
เพราะมันสะดวกไง
มันสะดวก
เหรอ
ใช่
อ่าเขาเห็นเธอกินแล้ว
อืม
งั้นเวลาแม่หลับก็หนูใช่ไหมที่ช่วยปลุกอะเวลาแม่ขับรถหลับอะ
ใช่
อ๋อ
งั้นก็จะเจ๊งกันทั้งคันนะหลวงตาหนูก็กลัวเหมือนกันนะ
เหรอ
เออเอา
ต้องเรียกมันตื่นใช่ไหมเดี๋ยวมันวูบไปวูบมาซวยเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
เออ
ดีนะช่วยพี่นะ
กินมากเกินไปว่ามันง่วงอ่ะ
ไม่หรอกเขาขับรถเยอะไงทำคนเดียวไง
เหรอ
ขับรถเยอะครับ
เหนื่อยมันเพลียไง
ใช่
ขับออกต่างจังหวัดบ่อยครับ
ไปต่างจังหวัดเลยเหรอ
ใช่
มันเพลียมันเหนื่อยไง
อืม เหรออ่าเธอก็ไปดูดูมาหน่อย
อืม
ก็ดูอยู่
อ่าดีละยังมีแผนกแผนกเตือนเตือนเตือนง่วงเตือนหลับใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่ากินอาหารแล้วขนมมายัง
เอาชุดครับ
ฮะ
เอาขนมครับ
เอาขนมอะไรบอกมา
ขนมกรอบๆจริงๆง่ายๆในเซเว่นมีเยอะแยะเลย แม่เขารู้ลูกอมก็มี
อ่าเหรอ
ช็อกโกแลตก็ใช่อะช็อกโกแลตเขาก็กินบ่อยนะขับรถไปก็เคี้ยวกิน
เหรอ กินหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
กินดิก็เออ
อ่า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 น้ำ
น้ำปั่นกาแฟปั่นเขาชอบกาแฟเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะรถไฟเออ
เหรอ อ่าตามนี้
กินขนมปังแซนด์วิชก็ได้กินง่าย
อ่าสาธุได้ข้าวได้อาหารได้ขนมแล้วเสื้อผ้าต่อไป
ๆเสื้อผ้าชุดยีนครับ
ชุดอะไรนะ
ชุดยีนครับ
ชุดยีน
เสื้อยีนกางเกงยีนครับ
ยีนเสื้อยีนกางเกง
ยีนเหรอชุด
ครับ
ยีน
ยีนเหรอ
แล้วน้องอ่ะ
น้องเอากระโปรงสั้นๆหน่อยมีปักคิตตี้หน่อย
เหรออ่าอ่า
ใส่รองเท้าสีชมพูนะใส่ใส่คิตตี้
อ่าไปซื้อชุดห้าขวบมาทั้งสองชุดตามนี้
เป็นชุดคิตตี้นะของน้องดานะของน้องดา
คิตตี้เหรอ อ่า
สีอะไรเอาสีชมพู
สีชมพ
ชมพู
ู
อ่าเรียบร้อยปล่อยสัตว์อะไร
เลี้ยง
ปล่อยครับหลวงตา
อะไรลูก
ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวก็ได้ครับ
อ่าสองอย่างอย่างละสิบสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
อ่าเมื่อไหร่จะบวชให้ได้
พรุ่งนี้เหรอ
เดี๋ยวดิเอาไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยว
ไม่เอา เอาไง
บวชพรุ่งนี้ไม่ได้กินข้าวนะ
เออ
เหรอ
เออ
เออ
หลังปีใหม่
ไม่ใช่คือจะบวชวันปีใหม่แล้วก็เลยข้ามปีใหม่ไปเลย
เดือนไหน
อ๋อเขาจะบวชก่อนปีใหม่เนี่ยแล้วก็ข้ามปีเลยครับ
ค่ะข้ามปีใหม่ไปเลย
อ่า ก็เรียกว่า
แล้วเดี๋ยวจะบอก
บวชได้สองปีเลย
ครับ
อ้าว
บวชสองปีเลยเหรอหลวงตา
ปีหกห้ากับหกหกไงเออ
วันที่วันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาเนี่ยครับ
นั่นแหละ
สิบสองเดือนนั่นเหรอ
ไม่ใช่ก็หกปีหกห้ากับหกหกเลยไง
คือบวชท้ายปีได้ไปเจอต้นปี
ถูกต้องก็
ตาบอกบอกว่าสองปีหนูก็บอก
ก็บวชสองปีไงปีเริ่มกับปีจบตามนี้
อ๋อท้ายปีกับต้นปี
เออนั่นแหละอ่า
จะได้มีเวลาไปทำงานแล้วงานการของแม่เป็นยังไงมั่ง
ตามนี้เปล่า มีอะไรจะเตือนหน่อยไหม
ก็ไม่มีอะไรก็แค่เตือนเรื่องขับรถแหละหลวงตา
จะหลับอยู่เรื่อย
อืม
ใช่ เขาต้องดูแลตัวเองหน่อย
เหรอ
มีโรคภัยอะไรไหม
อืม โรคภัยมีไหมครับ
โรคภัยก็ไม่มีแต่ก็มีแต่พวกหนูแหละ
เหรอ
อืม
ตัวต้นเหตุ อ่า ตามนี้
อ่ะ
ก็แค่ปวดเมื่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่คนมันก็ต้องปวดเมื่อยอยู่แล้วนั่งนานๆนะยิ่งนั่งขับรถมันเก่งอะนะหลวงตาเนาะ
ใช่
อืม
จะดี
มันก็ต้อง
เบาะ
ขึ้น
ปวดอยู่แล้วนั่ง
เบอร์ ไปดูเบาะให้มันดีว่ามันดีเปล่าไม่จมไปมันก็ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวปวดคออะไรนี่แหละ
แต่มันก็บวกกับพวกหนูเข้าไปด้วยแหละ
เธอก็เป็นด้วย
ไม่ใช่บวกกับพวกหนูไปอยู่กับเขาด้วยแหละ
เออเธอไม่ได้ปวดกันใช่ไหม
ไม่ปวดน่ะ
อ่าสาธุ
สนุกไหม
สนุก ชอบไป ชอบไปเที่ยวเขาชอบพาไป
เหรอ
ไปนู่นไปนี่ไปเห็นหลายที่
เธอเป็นคนพาไปเหรอ
เขาพาไป
อ๋อ
ฉันดูเขาไปด้วย
ร่วมไปไปเที่ยวทั่วไปเลย
ใช่
สาธุ
แล้วงานของแม่จะดีไหมต่อไปนี้
อ่ะ
ดี
จะกลับมาไหมงานของ
งานกลับมา แต่พวกหนูต้องไปก่อนนะ
อืม
ค่ะ
สาธุจบไปได้เลย
เขาก็ไม่ติดขัดนะเขาก็มีกินมีใช้นะ
เขาก็ไม่อดอยากเลยนักหนาใช่ไหม
อืมไม่ได้อดอยาก
อ้าวแล้วที่มันมีปัญหาสี่ห้าปีนี้ล่ะ
โห
ที่แม่หมดทุกอย่างเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะหนูไง
เออ
ฮะ
เพราะว่าเขา
ก็ตอบได้ดังถูกใจเลยนะหลวงตานะก็เพราะหนูไง
เออ
แม่หมดทุกอย่างเนี่ยนะ
เรียกว่าภาคภูมิ
ก็เพราะพวกหนูไง
เออ
พวกหนูจะไปเกิดแล้วลูก
ทุกอย่างนี่แหละ
ใช่ก็เพราะพวกหนูไงไม่ต้องสงสัยอ่ะกล้าตอบ
ไม่ต้อง
แล้ว
แบบลูกผู้ชายเลยก็พวกหนูไง
ไม่ต้องหาใครเลยใช่ไหม
นี่ไหมเหมือนหนูเลยนะ
ใช่
ตามนี้
เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
จบ
อ่ะจบ
กล้องล่าน้องดาวไปได้เลย
น้องดา
น้องดา
น้องดาอ่ะน้องดา
ใครแต่น้องน้องหนูไม่ได้นะหนูรักมากน้องดา
น่ะ
เหรอ เธอดูแลน้องเหรอ ดีมาก ใช้ได้ จบ
จบครับหลวงตา
ที่ไปที่ไหน
จะป้าลาหลวงตานะ
ก็ดูโชคดี
อ๋ออาจารย์ก็อ่ะฝันเห็นอะไร
เคยมีฝันเห็นเวลาตอนที่หนูลำบากลำบากอะ
ดังๆลูก
เวลาตอนที่ลำบากลำบากฝันเห็น
ตอนหนูลำบากหนูฝันเห็นหลวงปู่
หลวงปู่อะไรครับ
หลวงปู่อะไรลูก
หนูไม่ทราบอะค่ะแต่หนูเห็นชื่อขึ้นบนอากาศแต่ว่าหนูจำเป็นพระค่ะ
เป็นพระหรือเป็นใคร เทนเทวดามีพระองค์ไหน
หนูอยากทราบ
หลวงปู่องค์ไหน เมตตากันอยู่ดูแลกันอยู่
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย บอกให้รู้ ท่านเห็นพระใช่ไหมหนอเจ้าเอ๋ยพันเห็นพระก็ดีแล้วนั่นแหละเอ๋ย พระท่านเลยมาประทานพรไง เจ้านั้นไซสวดมนต์บ้างหรือเปล่า หรือเจ้าเฝ้าคิดอะไรกันอยู่เอ๋ย
ไม่ค่อยได้สวดเลยสวดมันสวดไม่ได้เข้าไปแล้วมันมัน
ไม่ค่อยได้สวด
มันตี
ใช่มันตีแน่นขึ้นมา
พอสวดเข้าไปแล้วมันตีมันแน่นนะ
แล้วหายใจไม่ได้
เวลาจะทำความดีอุปสรรคท้องไส้ปั่นป่วน
ค่ะ
นี่ไงเล่าท่านเอ๋ยมีเด็กอยู่
แน่น
ผีเด็กรู้นั่นขัดขวางนั่นแหละนะ
อ๋อ
หากเขานั้นขจัดเด็กออกไปครา มันสวดมนต์ภาวนานั่นแหละเอ๋ยจะดีเลยแต่ตัวเขานั่นแหละท่าน การงานนั้นก็จะเข้ามามากมายเลย
อ่า ตามนี้ให้เด็กไปก่อน
ค่ะ
คราวนี้
สบู่ค่ะ
ปู่องค์ไหนมีชื่อไหม
ปู่ขาวคือใคร
ว่าเมตตากันอยู่ดูแลกันบ้าง
พระสงฆ์องค์เจ้ามีมากมาย ท่านนั้นไซคอยดูแลนั่นแหละหนา แต่ก่อนอาจเป็นลูกหลานครา หล่อนอย่าร้อนใจหนาให้รู้กัน
อ๋อมีหลายองค์ด้วยใช่ไหม
เขา
ใช่
เขาถาม
อ่า
แล้วท่านเอ๋ย
ว่าชื่อว่าปู่ขาวครับ
ปู่ขาวเหรอปู่ขาวจังหวัดอะไร
อืมไม่อันนี้เขาบอกว่าเขาเขาหนูเคยฝันเห็นเคยฝันเห็นเขาบอกว่าปู่ขาวอ่ะมาจะมาอยู่ที่หน้าโรงงานหนู
เขาฝันเห็น อ๋อปู่ขาวจะมาอยู่ที่หน้าโรงงานเขาครับ
ใช่ ใช่แล้วก็มาบอกมาบอกว่าให้สร้างถ้าสร้างศาลพระภูมิ
อ๋อ
สร้างพระพรหมแล้วก็คือให้สร้างอาสมให้เขาเนี่ย
ให้สร้าง
หันหน้าเข้าข้างศาล
ให้สร้างศาลให้อยู่ครับ
ค่ะ
ให้ปู่ขาวอยู่
ค่ะ
ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วรู้ไหมว่าใครจะมาอยู่หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้
อืม
หนูว่ายังเอาตัวเองไม่รอด
ปู่ขาวนี่อยู่จังหวัดอะไรพอรู้ป่ะ
หนูไม่รู้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นฤาษีหรือเป็นอะไรเนี่ยที่หนูจะถามอะว่าเป็นฤาษีหรือเป็นอะไร
ไม่รู้ อาปู่ขาว เทวดาท่านปู่ขาวคือใคร
งั้นถามก่อนนะท่านเอ๋ย นั่นไซสร้างหรือยังแล้วเจ้าหนา
ยังค่ะ
ยัง
นั่นหนาขอบอกไว้ก่อนค่ะ
ยังครับ
อย่าเพิ่งเชื่อหนาให้สนิทใจ
อืม
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แหละท่านเอ๋ย มีผีเลยแอบอ้างเอาของนั่นไง
อ๋อ
อย่าหลงอย่าหลงอย่าเชื่อไสภูเขาไงไม่มีกันหรอกนะ
ดีแล้ว
ไม่มีไม่มีอย่าเชื่อค่ะ จะหลอกนะเอาบ้านอยู่ไงเล่าเอ๋ย
โอ้สาธุท่านเทวดา
พวกปู่เขาไม่ไม่ให้ใครมาสร้างอะไรหรอก
ดีแล้วที่
ใช่แล้วใช่แล้วท่านเป็นพระ
ดีแล้วที่หนูยังไม่ได้ทำ
จะมาขออาศัยทำไมเล่า ท่านอยู่เหนือสิงสุขยิ่งแล้วใช่ไหมขาว ไม่มายุ่งกับใครเขาหรอกท่านเอ๋ย มีแต่คอยประทานพรลูกหลานเอ๋ย ลูกหลานเหลนโหลนอยู่เย็นเป็นสุขหนา คอยมาเตือนให้สวดมนต์ภาวนา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาขอบ้านอยู่เอ๋ย
ผีและผีผีผี
ผีแฝงใช่ไหม
ตามนี้
ดีนะยังไม่สร้าง หากสร้างคงหนักนะสิท่าน เชิญมาอยู่เอ้าทำไงกัน ทีนี้นั้นจะเชิญไปยังไงเล่า
อืม
สรุปก็คือเรื่องอื่นไม่มีใช่ไหมคุณใสอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีค่ะ
ความฝันนิมิต คนทัก ร่างทรงหมอดู อย่าไปเชื่อมัน
แต่หนูเป็นคนไม่ชอบไปนะนี่คือ
คือถ้าให้สร้างนี่นะ ต้องคิดไปก่อนเลยว่า แสดงว่าวิญญาณกระจอก
อ๋อ
เข้าใจป่ะ ถ้าของดีเขาไม่ให้สร้างหรอก
หนูก็ยึดอยู่นะว่าปฏิบัติ
ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มันสวดมนต์ภาวนาเลย
ปฏิบัตินะ ค่ะ
นั่นแหละนะดีที่สุดให้รู้กัน
อืม
อาจจะไปไหว้ห้องพระตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ
มีป่ะห้องพระ
มีค่ะ
เอาไปพยายามขึ้นไปบ่อยๆหน่อยตามนี้
แล้ว ที่ห้องพระนะคะท่านเทวดา
ดังๆ
ห้องพักคืออะไรกันเอ๋ย
ห้องพระอะห้องห้องพระห้องไหว้พระสวดมนต์น่ะ
ก็สวดไปดีเลยนั่นแหละนะ
ดีแล้วหรือยัง
ห้องพระไม่พิษภัยต่อใครคราสวดมนต์หนาถวายก็มีแต่พลัง
อ๋อ
สาธุอ่ะจบ
จบแล้ว
ครับขอเชิญคุณปัญญาพร.